ตกที่เล็กเราลอยพุ่งแล้วมัน ลอยพุ่งมันจะกินไหม
เข้าใกล้ มันกิน มันจัดแต่มันลาดแล้วมันก็มันคาบแล้วมันก็คาบไปเหยื่อไปนะ ลอย ทุ่นมันก็อยู่ตรงนี้แล้ว ก็แค่คาบไปแค่นั้นปลามันก็หลุด มันไม่คาบ มันไม่ได้กิน
ผมจะเอาคันนั้นแหละมาตกไอ้คันแปดเก้าฟุตเลย
เอออันนั้นน่ะได้เนี่ย
ว่าน่าจะเยอะมันมัน
มันบอกได้เลย เฟอร์รารี่อ่ะ บอกแล้วเพื่อนเอาไปตกรถ มานี่มานี่เดี๋ยวกู
มันไม่ถึงพื้นไง เออ เยอะ เยอะไงตอนนี้